วันนี้มาอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีเริ่มที่ศูนย์วิจัยบริษัทลำพญากลางนะครับ อำเภอลำสนธิก็อยู่ เหนือสุดของลพบุรีนะครับ อำเภอลำสนธิก็มี อุทยานแห่งชาติซับลังกา เป็นอุทยานแห่งชาติ ที่มีช้าง มาเลี้ยงตรงนี้นะครับช้างที่ โครงการสมเด็จพระราชินีนะครับ ที่มาเลี้ยงอนุรักษ์ที่ซับลังกาเป็นป่าพื้นสุดท้ายนะครับ อำเภอลำสนธิก็ ตรงนี้ครับที่ว่าการอำเภอ อำเภอลำสนธิทำอาชีพหลักคือทำไร่นะครับทำไร่ และต่อมาก็คือมีนาบ้างเล็กน้อยไม่เยอะ แต่หลักๆก็คือทำเลี้ยงวัวนม นะครับ อำเภอลำสนธิก็เป็นแหล่ง รับน้ำ ของเทือกเขาทางตะวันออกก็ เมื่อปี2 ปีที่แล้วมีน้ำท่วมนะครับ นี่นะครับ อำเภอลำสนธิจะมีตลาดเรียกว่าตลาดหนองรี ซึ่งเป็นที่ชุมชน หลักของอำเภอลำสนธิ อำเภอลำสนธิก็เป็นเขตต่อระหว่าง ที่ราบภาคกลางกับที่ราบสูงโคราชกับอำเภอเทพสถิต ที่นี่ก็มีการทำการเกษตรเป็นหลักครับ ดินอุดมสมบูรณ์ดินดำน้ำชุ่ม ก็เป็นอำเภอที่ ยังไม่ได้ก่อตั้งมานานเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเส้น205นะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ทำเป็นสี่เลนนะครับคิดว่าทำในไม่ช้า เพราะทางอำเภอเทพสถิตข้างบนทำเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ประมาณ10 กว่ากิโลนะครับที่ยังเป็น เลนสวนอยู่ตรงนี้ลำ คลองเกตนะครับ เราก็เข้าสู่ตลาดน้องรี อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีแล้วนะครับ นี่ครับจะมีสี่เลนตรงนี้ ลักษณะตลาดก็จะยาวไปตามถนน205นะครับ นี่ก็มีปั๊มปตท.นะครับ นี่ครับ น่าเป็นวัดหนองรี โรงเรียนลำสนธิ นี่ครับอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี แต่เราจะรู้จักตลาดหนองรี มากกว่า อำเภอลำสนธิ บางคนคิดว่าเป็น หนองรีเป็นอำเภอจริงๆไม่ใช่นะครับอำเภอคือลำสนธิ นี่ครับ เข้าสู่ตลาดแล้วครับ ถ้าลพบุรีก็เป็นอำเภอขนาดเล็กๆนะครับไม่ใหญ่สำหรับลำสนธิของ เมื่อเทียบกับอำเภออื่นของลพบุรีนะครับ อำเภอลำสนธิก็ไปหลายที่ได้หลายที่นะครับไปปากช่องได้มวกเหล็กได้ ไปเพชรบูรณ์ได้นะครับเป็นจุดเมืองเชื่อม ไปเทพสถิตได้นะครับ ทางก็เป็นสี่เลนหมดแล้วครับอำเภอลำสนธิ ไฟฟ้า ลำสนธินะครับ โรงพยาบาล ลำสนธินะครับ ซ้ายนี่ไปปากช่องได้นะครับเลี้ยวซ้ายมีข้างซ้าย เพื่อปากช่องได้นะครับตรงนี้จากลำสนธินะครับนี่ ตอนนี้ก็มีทำถนนสี่เลนที่เหลือนะครับ ข้างหน้าเลยทางรถไฟไปก็เป็นสี่เลนหมดแล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงสุดท้าย คลองซับนะครับตรงนี้ นี่ครับก็เข้าถนนสี่เลนแล้ว ก็สำหรับ อำเภอลำสนธิก็ รีวิวแค่นี้ครับ เป็นเมืองแห่งพืชไร่และวัวนม ง่ายๆนะครับลำสนธิ สี่เลนเพิ่งทำเสร็จครับนี่